มาแล้วเนาะกราบสบายดีสบายดีทุกท่านเด้อสบายดีกันอีกรอบเนาะกับช่วงลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะเข้ามาแล้วก็ขอให้ได้รับโชคลาภนำกันเด้อเนาะมื้อนี้ขอภาวนาให้มา เนาะตัวเจาะที่น้องหวานใจได้เจาะออกมาให้เนาะขอให้เฮงๆปังๆกันทุกท่านเด้อกับลาวพัฒนามื้อนี้เนาะวันที่30ตุลาคม66เนาะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อเนาะเข้ามากด ไลค์กดแชร์ให้กับเนาะคนที่เฮาฮักคนที่แบบว่าเฮาอยากให้ได้รับโชคลาภนำกันเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ฝากกดติดตามนำแน่เนาะแล้วก็ ฝากร้านมั่งมี666ไว้กับพี่กับน้องนำเช่นกันเนาะก็คือโอนไวจ่ายจริงแล้วก็รับประกันความปลอดภัยเนาะสำหรับท่านไหนที่หาบ้านที่ว่า คิดว่า จะปลอดภัยแล้วก็เนาะโอนแท้โอนจริงก็ ขอแนะนำเข้าไปอุดหนุนเข้าไปให้กำลังใจน้องหวานใจนำเด้อเนาะทางร้านมั่งมี666เนาะก็ให้บริการทุกๆแนวทางแล้วก็เนาะเพิ่นก็ มี แบบว่า จังใดเนาะ <laughs> แบบว่าเพิ่นก็แบบว่าให้อัตราการจ่ายเนาะก็สูงแล้วก็ โอนแท้โอนจริงแล้วก็บ่มีคำว่าผิดหวังเนาะเข้าไปแล้วถ้าถูกก็ได้ เงินแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ เว้าไปเว้ามาหวานใจก็สิเว้าบ่ออกนะ <laughs> ก็ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ เฮงเฮงปังปังกับแนวทางลาวพัฒนามื้อนี้เด้อเนาะก็ รอบที่แล้วเนาะงวดที่แล้วก็หวานใจก็เฮ็ดได้สองเนาะแต่ว่าหวานใจก็บ่ได้เจาะตัวเบิ้ลให้เนาะก็เจาะให้แบบว่าให้แต่ตัวแบบธรรมดานะ ให้สองอื่นแต่ว่าบ่ได้ให้สองสองเนาะก็เลยบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะท่านใดที่ มักเบิ้ลก็อาจสิเขียนเบิ้ลไปเองเนาะก็อันนี้คือ งวดนี้เราก็มาแก้ตัวกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะใครที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆเด้อมื้อนี้ขอให้แตกทั้งบนทั้งล่างเด้อขอได้เด้อเนาะอยากให้ทุกท่านเนาะที่เข้ามา มีความสุขแล้วก็ขอให้ได้รับโชคลาภกันออกไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมฝากร้านมั่งมี 666 นำพี่กับน้องแน่เนาะก็เข้าไปให้กำลังใจน้องหวานใจทางร้านแล้วก็สำหรับท่านใดที่ว่าเข้ามาใหม่ๆบ่ฮู้ช่องทางจะเข้าไปเนาะก็ให้เข้าไปตรงคอมเมนต์ที่หวานใจได้วางไว้ให้ได้เลยเนาะก็กดเข้าไปทักไลน์หาแอดมินเนาะแล้วก็บอกว่ามาจากช่องของน้องหวานใจ คือกำลังใจที่ดีให้กับน้องเลยเนาะ มาเบิ่งแนวทางลาวพัฒนามื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้ 4 กับ 7 เนาะหวานใจเฮ็ดได้ 4 กับ 7 แต่ว่า หลักร้อยนี่อาจสิให้ 5 เนาะมื้อนี้หวานใจหลักร้อยหวานใจให้ 5 แต่ว่าตัวเจาะหวานใจก็อาจสิให้ 4 กับ 7 เนาะ ก็อย่าลืมกลับกันเด้อท่านใดที่เนาะเอาไปพิจารณาแล้วเนาะบ่ต้องวิ่งรูดก็ได้เนาะให้เจาะเอาอย่างเดียวก็บ่เป็นหยังเนาะก็ เพราะว่าท่านสิจิ้มสิเจาะตัวใดก็ขอภาวนาให้มาตัวที่น้องหวานใจได้เจาะออกมาให้ก็ดีใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วก็ขอให้ เฮงเฮงปังปังกันทุกๆท่านเด้อมาเบิ่งเนาะแนวทางลาวพัฒนามื้อนี้หวานใจ เฮ็ดได้4เนาะกับ7ก็เจาะให้ก็มี 42 43 45 48 แล้วก็ 49 เนาะ 42 43 45 48 แล้วก็ 49 เนาะเจาะ 7 ก็มี 71 72 75 78 แล้วก็ 79 เด้อ 71 72 75 78 แล้วก็ 79หวานใจให้ 4 กับ 7 เนาะท่านใดที่เอาไปแล้วก็อย่าลืมกลับแน่เนาะถ้ามันมาตัวกลับเฮาก็จังสิบ่ได้เสียใจเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกลับแน่เด้อแต่หลักร้อยมื้อนี้หวานใจขอให้ 5 เนาะหวานใจมัก 5 แต่ท่านใดที่ว่ามักแต่ 2 ตัวก็ ลองเนาะ ไป จับจอง 2 ตัวก็ได้เนาะบ่วิ่งรูดก็ได้หวยลาวเนาะหวานใจ ให้เจาะเอาตัวที่น้องหวานใจเจาะให้เนาะได้กะเข้ากะโอเคเนาะบ่เข้ากะ <laughs> ขอภาวนาให้เข้าเนาะพี่น้องเนาะบ่ให้ว่าคำว่าบ่เข้าเนาะขอภาวนาให้เข้าทั้งบนทั้งล่างเด้อเนาะขอให้มาตัวเจาะที่น้องหวานใจได้เจาะออกมาให้เนาะวันนี้ก็ ขอให้พี่น้องได้ค่ากับข้าวกันรอบเย็นเนาะเพราะว่าให้แต่ละครั้งก็สิมาแต่ตัวแบบว่าตัววิ่งลูดเนาะพี่น้องเนาะ ก็หลายท่านก็อาจจะบ่มีทุนปานนั้นเนาะสิให้วิ่งรูดหลายๆอาจารย์ก็บ่ไหวเนาะก็ได้เจาะเอาแต่บางตัวเลขเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าท่านสิจิ้มสิเจาะตัวใดก็ขอภาวนาให้มาตัวที่น้องหวานใจได้ เจาะออกมาให้เด้อเนาะขอให้มาทั้ง4แล้วก็ทั้ง7เนาะ ก็ เมื่อกี้ก็ลุ้นฮานอยไปแล้วเนาะฮานอยก็ รอบปกติก็ เนาะตัวบนเข้าตัวเจาะเนาะหวานใจแล้วก็ตัวล่างเข้าตัวเจาะของอาจารย์เนาะแต่ว่าหวานใจให้2กับ4เนาะมื้อนี้ก็เข้ารอบเฉพาะกิจเนาะ4004เนาะแล้วก็มาเข้ารอบ ปกติ48กับ49เนาะ ดีใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะสำหรับท่านใดที่ว่าติดตามแนวทางของน้องหวานใจก็ขอให้เข้ามาแล้วขอให้เฮงๆปังๆเด้อขอให้แบบว่าได้ค่ากับข้าวกันทุกมื้อเนาะทุกๆรอบแล้วก็ทุกๆแนวทางที่น้องหวานใจได้เอามาให้เนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากร้านมั่งมี666ไว้นำเนาะโอนไวจ่ายจริงเนาะรับประกันความปลอดภัย 1,000,000%เนาะพี่น้องเนาะท่านใดที่เข้าไปแล้ว ว่าเข้าไปให้บริการแล้วมีแบบว่าทึกแต่ว่า โอนานโอนหรือว่าโอนช้าหรือว่าจังใดก็มีปัญหาอย่างก็ขอให้ทักเข้ามาสอบถามกันได้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ท่านใดที่ว่าอยากเข้าในไลน์กลุ่มก็ คัดลอกลิงก์เนาะลิงก์ที่หวานใจได้วางไว้ตรงข้างๆบ้านเนาะก็ คัดลอกแล้วก็ไปกด ไลน์กลุ่มไปได้เลยเนาะก็เข้าไปทักทายกันเนาะเป็นพี่เป็นน้องกันโอลมกันทางหลายๆกลุ่มก็ดีเนาะพี่น้องเนาะเวลาที่น้องหวานใจบ่ได้ลงคลิปให้ก็มีความจำเป็นแบบว่าเนาะบ่ทันได้ลงคลิปให้ก็สิได้ไปวางแนวทางให้ตรงไลน์กลุ่มคือเข้ากลุ่มฟรีเด้อบ่ได้เสียค่าเข้ากลุ่มเนาะก็เข้าไปให้เอาโชคเอาลาภนำกันเนาะก็สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกทุกท่านเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องหวานใจเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็เข้าไปอุดหนุนร้านมั่งมี666เนาะจงมีแต่ความโชคดีกับแนวทางลาวพัฒนามื้อนี้เด้ออย่าลืมเนาะพี่น้องเนาะสามารถไป จับจองกับลาวสามัคคีลาวพิเศษลาว VIP ได้เนาะก็สำหรับท่านใดที่ว่า มักในแนวทางของ หวยลาวก็ลองไปจับจองกันได้เด้อขอให้ทุกๆท่านจงโชคดีกับแนวทางลาวพัฒนามื้อนี้เด้อไปจิ้มกันเลยเนาะ